กลับมาช่วงนี้นะคะ เรามารู้จักเรื่องราวของปลอมกันบ้างดีกว่านะคะ ไม่ค่อยคุ้นหูเหมือนกันนะคะ อะไรปลอมนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของโบท็อกปลอมนะคะ
เพี้ยนกระโหลกกระดานนี่ของปลอมเยอะครับคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่อย่าไปเชื่อนะฮะ
<laughs> ของปลอมทั้งนั้นที่อยู่ในท้องที่เอาหมอนยัดไว้นะไม่ใช่ของจริงนะคะขอต้อนรับคุณหมอออนเลยดีกว่าค่ะ
จ้า หมอนยัดไว้ฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณหมอออน
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
การฉีดโบท็อกซ์เป็นของปลอมเลยครับพี่
มีค่ะ เยอะมากเลยตอนนี้ในท้องตลาด
จริงแล้วเราจะ
ค่ะ
อ๋อ
รู้ได้ไงอะคะว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
ใช่เราจะสังเกตยังไงครับ
คือจริงๆเนี่ยถ้าโบท็อกซ์ปลอมแล้วถ้าในคนที่ไม่ค่อยมีความรู้นะคะ อย่างเช่นผู้บริโภคเนี่ยแทบจะสังเกตไม่ได้เลย
ค่ะ
อืม
ซึ่งปลอมนี้มีหลายระดับค่ะ บางระดับก็คือปลอมแบบว่าไม่มีโบท็อกซ์เลย เอาเป็นพวกน้ำเกลือพวกผงแป้งหรือพวกผงวิตามินมาผสม
ครับ
แต่อันนี้จะโชคดีหน่อยนะ คือฉีดไปก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แ
อืม
ค่ะ
ต่ในบางกรณีอย่างเช่นโบท็อกซ์ปลอมจากประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อันนี้ฉีดไปแล้วปุ๊บจะมีผลต่อร่างกายเยอะ
ครับ
ซึ่งก่อนจะมาพูดถึงพิษนี่พูดถึงพิษนี่ต้องขอพูดถึงว่าโบท็อกซ์เขามาจากไหนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
โบท็อกซ์เนี่ยจะเป็นแบคทีเรียตัวหนึ่งค่ะที่เราพบง่ายมากเลยพวกอยู่ในอาหารกระป๋อง อย่างเช่นแบบพวกหน่อไม้ปี๊บกระป๋องอะไรที่แบบว่าดูคุณภาพต่ำๆอะนะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาเอามาสกัด ซึ่งต้นทุนก็ถูกอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่การสกัดนี่แหละที่มันจะแยกเกรดว่าอันไหนเป็นโบท็อกซ์จริงโบท็อกซ์ปลอมโบท็อกซ์ราคาแพงหรือราคาถูกค่ะ
อ่า ครับ
เพราะว่าการที่เขาสกัดเนี่ยต้องสกัดตัวพิษออกไป
อืม
ซึ่งถ้าเคยทราบคือแต่ในอดีตนะคะ อย่างเช่นในการทานอาหารกระป๋องที่หมดอายุอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะมีปัญหาคือทานเข้าไปแล้วมีผลต่อกล้ามเนื้อโบท็อกซ์เนี่ยคือเป็นสารที่ฉีดเข้าไปแล้วคลายกล้ามเนื้อถูกไหม
อืม ค่ะ
ครับ
จากริ้วรอยอย่างเงี้ยลดลงฉีดน่องน่องก็เล็กลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้คือในอดีตคือพอเขาทานเข้าไปแล้วปุ๊บมีปัญหาคือกดการหายใจเพราะการหายใจคือต้องใช้กล้ามเนื้อเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยก็เลยมาค่อยๆลดพิษลงแล้วเอามาใช้ในวงการแพทย์ค่ะ
อื
อืม แล้วที่จริงแล้วโบท็อกเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรคะถ้าไม่ใช่เรื่องความสวยความงาม
ม
จริงๆแล้วเริ่มกำเนิดเลยคือใช้ตามโรงพยาบาลค่ะในคุณหมอที่เป็นเกี่ยวกับโรคประสาทคือเอาไว้คลายกล้ามเนื้อในเด็กที่มีปัญหาว่าอย่างเช่น ขาอย่างเงี้ยตรงน่องแข็งมากจนไม่สามารถที่จะวางขาลงกับพื้นได้เดินไม่ได้อย่างเงี้ยคือแข็งเกร็ง
อ๋อ
อ๋อ
จนต้องเขย่งเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะลดคลายบริเวณนั้นได้หรือคุณหมอตาไว้ฉีดใกล้ๆตาในคนที่เป็นตาเข
ค่ะ
เพราะตาเขด้านเนี้ยกล้ามเนื้อด้านนี้มันดึงเยอะเกินไปก็ฉีดแต่กลายว่าอุ้ยฉีดแล้วอุ้ยริ้วรอยตรงหางตาดีขึ้น
ค่ะ
อ๋
ด้วย
อืม
ก็เลยได้เอามาใช้ในความงาม
อก็เลย
ก็เลยเป็นผลพลอยได้คือที่จริงแล้วเอาไว้ใช้เฉพาะในการรักษาโรคแต่ก็เอามาใช้ในเรื่องของความสวยความงาม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ได้ฉีดไหม
อืม
ไม่เคยค่ะโบท็อก
เหรอ
จริงๆ
เดี๋ยวมีลูกแล้วคลอดลูกแล้วได้ฉีดแน่นอน
ฉันไม่เคยฉีดไงเคยแต่ผ่าบอกแล้ว ไม่เน้นฉีด
เราผ่าอย่างเดียวเลย
ผ่าอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าฉีดคือในความรู้สึกของเพียคือฉีดเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันเอาออกไม่ได้
อ๋อ
อ่า
แต่ผ่าอย่างซิลิโคนเนี่ยยังดึงออกได้เลยเราก็เลยใช่ก็เลยกลัวการฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างที่
อ่าถ้าไม่ชอบเอาออกใช่ไหม
อืม
ค่ะ
บอกว่าโบท็อกซ์แล้วพอเอามาใช้ในเรื่องของความสวยความงามก็มีการเอามาใช้แบบผิดๆอีก
ค่ะ ใช่ คือหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องดูว่าโบท็อกซ์เนี่ยคือเดี๋ยวนี้ค่ะจะค่อนข้างก๊อปได้ เนียนมาก
โอ้ยในเน็ตเยอะมากแค่ search Google ว่าโบท็อกซ์มาเป็นหลอดเป็นแผงเลูย
ใช่ได้เน็ต เยอะมาก ถ กแล้วสังเกตว่าเอ๊ะทำไมโบท็อกซ์บางที่2,800ก็ยังมีแต่บางที่ขายเป็นหมื่น20,000ถึง30,000
ค่ะ
ครับ
ด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะคือความบริสุทธิ์ต่างกัน
อืม
อย่างเช่นว่าถ้าอย่างเช่นเคยได้ยินข่าวไหมคะที่ฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วมีหนังตาตกปากเบี้ยวยิ้มไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เคย ค่ะ
เนื่องจากว่าโบท็อกซ์ถ้าเขาทำไมต้องแพง การที่ต้องแพงเพราะว่าเป็นการสกัดโบท็อกซ์ให้บริสุทธิ์
อืม
แล้วทำให้มันกระจายตัวเฉพาะจุดที่เราต้องการ จริงๆ อย่างเช่นถ้าเราฉีดแค่หางตาหรือแค่หน้าผากเงี้ยค่ะเขาจะกระจายตัวแค่ประมาณ1เซนถึง1เซนครึ่งจากจุดที่ฉีด
ครับ
แต่ถ้าโบท็อกซ์ปลอมคือสกัดไม่ดีอย่างเงี้ย การกระจายตัวเยอะเคยมีจริงๆเคยมีคุณหมอท่านหนึ่งเลยตอนนั้น ฉีดโบท็อกซ์จีนซึ่งฉีดเข้าไปที่น่องเหมือนเวลาเราใส่ส้นสูงแล้วน่องมันเป็นกล้ามใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะฉีดเข้าไปที่น่องปุ๊บเนี่ย จริงๆอันนี้เป็นเพื่อนของพี่เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เป็นข่าวออกมาคือตอนนั้นยังอาจจะเรื่องความรู้โบท็อกยังไม่
ครับ
ค่ะ
เยอะเท่าปัจจุบันฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เหมือนฉีดช่วงเช้าใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะนอนหลับพักผ่อนหน่อยพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีปัญหาเลยเฮ้ยรู้สึกว่าขาไม่มีแรง
ครับ อ๋อ
จะเหยียบคันเร่งอะเหยียบไม่ได้
โอ
อ่า
้
จะเหยียบคือจะไปโรงพยาบาลละ
ครับ
จะเหยียบคันเร่งไม่ได้แล้วคือต้องให้คนอื่นพาไปพอไปถึงปุ๊บเนี่ยคือคิดดูว่าฉีดโบท็อกซ์จากน่องนะคะมันกระจายจนมาถึงกล้ามเนื้อหายใจ
โอ
อืม้
ไปถึงโรงพยาบาลแทบแบบ ถึงกล้ามเนื้อกระบังลมแล้วหายใจไม่ได้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจช่วยเลย
โอ้โห
แล้วต้องรอให้ฤทธิ์ของโบท็อกซ์หายไปจึงกลับมาหายใจได้อีกครั้งหนึ่ง
อื
ค่ะนะคะอันนี้
ค่ะ
ม
คือในเคสที่ร้ายแรงแต่บางเคสหลายๆเคสที่อย่างเป็นคนที่เรารู้จักหรือดาราหลายๆคนอะ
ครับ
ฉีดโบท็อกซ์จน ลักษณะของรูปหน้าเปลี่ยนไปเวลาพูดนึกออกปะ
อ่
เออ
สังเกตไหมดาราบางคนหรือแบบคนที่ฉีดเวลาพูดจะแบบแสดงสีหน้าไม่ได้
า อ่า ยิ้มเกรงใช
เออเอ่อ
ยิ้มก็เกรงแล้วก็แบบผิดปกติอะไรเงี้ยอันนี้มันจะ
คือ ผมเคยเจอคนหนึ่งเวลาเขายิ้มอ่ะ
ก็เลย
คือตาเขาไม่ยิ้มด้วยอ่ะ
อ๋
บางทียิ้มแล้วมัน
คือยิ้มแค่ปากอ่ะ
อใช
ก็จะแย่ๆใช่
่
ยิ้มปุ๊บเลยแต่ตาเขาแบบมันตึงหมดแล้วมันตึงช่วงล่างอ่ะ
ไหม เอ อ ค่ะ
แต่
แล้วอย่างนี้จะมีผลต่อระบบประสาทอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณหมอ
อ่าแบบนี้ไม่มีค่ะคือแปลว่าฉีดเยอะเกินไป
อืม
อ๋อ
คืออย่างเช่นจริงๆหน้าหมอนี่ก็ฉีดโบท็อกซ์นะคะแต่
ค่ะ
ฮะ
ว่าเราจะฉีดแค่ <laughs> ใช่
อ่ะนี่คือความจริงนะ
ครับผม
แต่ว่าเราจะยังแสดงสีหน้าทุกอย่างได้ตามปกติเลยอืมยิ้มค่ะ
<laughs> คุณหมอยิ้มสิคะยิ้ม ร้องไห้อ่ะคุณหมอ
ร้องไห้ <laughs> ก็ร้องได้เหมือนเดิมค่ะ
คือเราจะดูว่าคุณหมอยังแสดงสีหน้าได้ปกติเพราะว่าการฉีดโบท็อกซ์มันไม่ผิดหรอกแต่ว่าถ้าอยู่ในปริมาณที่
อืม ใช่ที่เหมาะสมค่ะการฉีดโบท็อกซ์คือเราจะสามารถฉีดให้เป็นธรรมชาติได้ตัวนี้จะสามารถชะลอริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
อื
ได้ค่ะ
ค่ะนี่คือส่องกระจก
ม
อืม
ฉีดเอง
อ๋อใช่ค่ะอืม
โอ้โห
ซาดิสมากคุณหมออ
เลิศตรงนี้แหละ
คุณหมอฉีดตรงไหนบ้างคะอย่างที่
คือจริงๆฉีดเนี่ยหมดเลยคือหน้าผากหว่างคิ้วค่ะหางตาใต้ตาแล้วก็กรามแล้วก็ฉีดยกหน้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะสรุปทางหน้าค่ะ
อืมทั้งหน้าใช่
ฉีดนานหรือยังคะคุณหมอ
ฉีดเรื่อยๆเลยค่ะประมาณทุก6 เดือน
โอ้ย
ฉีด
หมอไม่ได้ติดเข็มใช่ไหมคะ
เออ
ฉีดเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เราเป็นหมอความสวยความงามอะเนาะ
ถูก
ใช่
เรา
ต้อง
ไงต้องดูแลตัวเอง
ทำให้คนไข้แล้วถ้าเกิดตัวเราเองไม่กล้าฉีดมันก็
ใช่
อ่
ไม่ใช่
ไง
อ๋อ
าถูกต้องค่ะต้องเริ่มก่อนเหมือนเอ๊ะลูกค้ามาฉีดหางตาอย่างเงี้ยแต่เรายังมีตีนกาอยู่เขาก็จะ
ค่ะ
เออใช่
มองหน้าเรา
ไม่ได้
ใช่ใช่
ซึ่งเนี่ยก็เริ่มกลับมา
แล้วมันอยู่ได้นานไหมคะ
ก็จริงๆ ถ้าเป็นโบท็อกที่เป็นของอเมริกาแล้ว
ค่ะ
เป็น original จริงๆ คืออยู่ได้ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ ก็คือปีหนึ่งประมาณ
อืม
2 ครั้งอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อืม
แต่จริงๆ แล้วนอกจากว่าที่จะมีปัญหาปากเบี้ยวยิ้มไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะปัญหาที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งเลยคือการที่โบท็อกที่สกัดมาไม่บริสุทธิ์
ครับ
ค่ะ
ฉีดเข้าไปปุ๊บก็อาจจะตึง สมมติว่าเราฉีดปริมาณเล็กน้อยนะคะจะตึงแต่ว่าการที่ตึงเนี่ยอาจจะตึงแค่ประมาณครั้งสองครั้งที่ฉีดแล้วหลังจากนั้นร่างกายจะเกิดการสร้างภูมิคุ้มกันคือเป็นตัวต้านขึ้นมา
อืม
อืม
เหมือนเราฉีดวัคซีนนะคะคือฉีดพิษเข้าไปนิดนึงแล้วทำไมเราไม่เป็นหวัดตัวนี้เหมือนกันฉีดโบท็อกซ์เข้าไปปุ๊บอาจจะตึงแค่ครั้งสองครั้งแล้วหลังจากนั้นไม่ตึงอีกเลยตลอดชีวิตก็เป็นได้เพราะ
ค่ะ อืม
อืม
ร่างกายสร้างตัวต้านขึ้นมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
อาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะทำไมไปฉีดแล้ว กรามไม่ลงอะไรฉีดโบท็อกซ์ไม่ลงจริงๆคือมันลงแต่ว่าร่างกายอาจจะมีตัวต้านขึ้นมาแล้วค่ะ
อ๋อนะคะ
ถึงจะมาฉีดยี่ห้อที่ดีเป็น original แพงขนาดไหนก็ไม่สามารถลด ริ้วรอยได้อีกแล้วค่ะ
บางทีคือเป็นคนละคนฉีดหมอเดียวกันยาตัวเดียวกันปริมาณเหมือนกันผลที่ได้มันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ
คืออย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นบางทีเราอาจจะไปฉีดตัวแบบบางทีโบท็อกซ์ปลอมหรืออะไรที่เราไม่รู้มาก่อนค่ะ
ครับ
แล้วปุ๊บฉีดมาปุ๊บครั้งแรกอาจจะตึงครั้งที่สองตึงพอครั้งที่สามเอ๊ะทำไมไม่ตึงละ
ค่ะ
บางทีอาจจะเป็นคุณหมอคนเดิมก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คุณหมอบางทีก็ยังมีโดนหลอกนะ <laughs> ว่ามันเป็นโบท็อกซ์
ค่ะ คือเวลาเซลล์เอามาขายให้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า เวลาเซลล์เอามาขายดังนั้นการที่จะซื้อโบท็อกซ์ที่
โอ้
safe ที่สุดคือให้ซื้อกับตัวแทนผู้จำหน่ายที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยมันจะมี
ค่ะ
หนึ่งยี่ห้อจะมีแค่ ตัวแทนจำหน่ายหนึ่งเดียวค่ะอย่าง
อ๋อ
อืม
เช่นเหมือนเราอยากทราบว่าอย่างเช่นยี่ห้อของอเมริกาที่ฮอตมากเลยคือของอ l เลอแกน
ครับ
อยากทราบว่าคลินิกไหนใช้ได้เราสามารถโทรไปถามที่ บริษัทเขาได้ว่าเอ้ยคลินิก
โอ
อ๋
ไหนซื้อ
้
อ
จริงๆอย่างเงี้ยเพราะบางทีคุณหมอค่ะก็ยังไม่ทราบเลยว่าบางทีซื้อที่ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายจากบริษัทโดยตรงเหมือน
ครับ
ค่ะ
ประมาณว่าเออมีตัดล็อตมาอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนมาจำหน่ายอะค่ะคือ
อื ม
อืม
ถ้าไปหลงเชื่ออาจจะได้โบท็อกซ์ที่ปลอมได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่ากลัว
คือต้องเข้าใจว่าโบท็อกอ่ะมันไม่ได้เหมือนแบบน้ำส้มสายชูน้ำปลาที่เราบอกว่าสังเกตสี
อืม
อืม
อ่าใช
กลิ่นหรือว่าลอง่เอาไอโอดีนมาหยดมา test ว่ามันปลอมไม่ปลอมจะรู้ว่าปลอมไม่ปลอมก็ต่อเมื่อผลลัพธ์ที่ได้
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะไปฉีดก็คือจะต้องเลือกที่คลินิกที่ตัวคุณหมออะไรเงี้ยเพราะแบบถามว่าตัวเรารู้ไหมก็
ครับ
อืมไม่รู้ใช
ไม่รู้หรอก เวลาไปนั่งคุย่กับหมอเนี่ยตัวนี้อเมริกาจีนเกาหลีรู้ไหมไม่รู้มันก็
อืม
ค่ะ
มาเหมือนกันเป็นหลอดๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
ถูก
อืม
ซึ่งถ้ามีพิษมาแล้วก็
ต้อง อืมลำบาก
ลำบาก ถึง
ใช่
เลยค่ะ
เสียชีวิตได้ไหมคะคุณหมอ
คือถ้าฉีดของปลอมปริมาณมากถึงเสียชีวิตได้เพราะว่าเขาจะไม่ใช่แค่คลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าค่ะอย่างเช่นคลายกล้ามเนื้อไปถึงกล้ามเนื้อหายใจอย่างเงี้ยเราจะหายใจได้
สรุปหัวใจไม่ทำงาน
ส่วนใหญ่คือเป็นการหายใจซึ่งการหายใจนี่จะค่อนข้างเสียชีวิตเร็วกว่าหัวใจอีกนะแค่4
ค่ะ
นาทีเองไม่มีอากาศ
โอ
อืม
ไป้เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอ้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะแค่ฉีดโบท็อกซ์นะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ระหว่างนี้นะคะเราเปิดสายลืมบอกนะว่าวันนี้มี
อ๋อ
gift voucher แจกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะก็คือเป็นอันนี้นี่เองค่ะ
ครับผม
gift voucher นะคะสามารถไปใช้บริการได้ที่ L Clinic Beauty Center นั่นเองนะคะซึ่ง1บาทต่อ1ท่านนะคะใครที่สามารถเดินทางมาได้แถวเกษตรนวมินทร์เนาะ
ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะโทรมาร่วมพูดคุยในรายการของเราหรือว่าอยากจะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังนะคะก็โทรมาปรึกษาเราได้แล้วก็จะแจก
อืม
gift voucher นี้ไปด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมโทรเข้ามากันเลยนะครับตอนนี้เบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอคุณผู้ชมแล้วโทรมาเลย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะนะคุณนัทแล้วอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยคะ
ครับผม ผู้ชายฉีดได้ไหมฮะ
ค่ะ
ผมเห็นเยอะเพื่อนผมเยอะมากเลย
ผู้ชายก็ฉีด
ผมไม่น่าถามคำ
<chuckles>
<laughs> คือ
ถามเนี้ย
มันไม่ต่างหรอกผู้ชายผู้หญิงถ้าใครแค่อยากสวยอยากหล่ออะมันก็
ใช
แต่ผมไม่ได้ฉีดนะครับนี่ของจริง
ทำได้ทุกค่น
อ่
ครับ
เนิน
ตอน
า
นะ
นี้ยังครับผมอีกไม่กี่ปีอะมาแน่นอนครับ
แล้วในอนาคตอะคะ
ไม่
แล้ว
<chuckles>
ต้องห่วง
ถ้าเกิดอย่างผู้ชายกับผู้หญิงกล้ามเนื้อหรืออะไรจะต่าง
อืม
เออมันแตกต่างกันยังไงอะ
กันไหมคะ
ต่างกันค่ะคือผู้ชายเนี่ยลักษณะกล้ามเนื้อจะค่อนข้างขนาดมัดใหญ่กว่าเราจะต้องใช้โบท็อกซ์ที่ปริมาณมากกว่า
อ๋อ
แล้วการอย่างเช่นการฉีดหน้าผากจะต่างกันเลยอย่างเช่นผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่ชอบที่คิ้วจะต้องเหินเหินคิ้ว
อืม
อือฮึ
โก่งขึ้น
ครับ
แต่ผู้หญิงชอบการฉีดตำแหน่งปริมาณยาก็จะแตกต่างกันค่ะ
อืม
ผู้ชายจะต้องฉีดให้หน้าดูเข้มดูยังมีกล้ามเนื้ออยู่แต่ เหมือนกรามเงี้ยเหมือนกันผู้ชายก็จะไม่ชอบให้หน้าเรียวมากมันจะดูไม่ค่อยแมนนะมันจะดูเป็นแบบเป็นเคป๊อปอะไรเกินไป
ครับ อืม ใช่เนี่ยห
<chuckles>
<laughs> จะดู
น้า
ค่ะใช
หน้าแบบเกาห่ลีเกินไปอะไรอย่างนี้
หน้ามันตุ๊ดอะ
อืม <chuckles>
<laughs> ตุ๊ดง่ายๆคือเหมือนตุ๊ดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโบท็อกนะคะถ้าจะ
ค่ะ
ครับ
ดูก็จะต้องอย่างที่บอกว่าคลินิกที่เชื่อใจได้คุณหมอที่เชื่อใจได้ถึงจะ
อืม ใช่ค่ะอืม
อืม
ก่อนที่จะฉีดแล้วคนที่จะไปฉีดโบท็อกต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าดูแลตัวเองยังไงคะ
เออใช่ชอบ
อืม จริงๆคนที่จะไปฉีดโบท็อกซ์นะคะหนึ่งเลยเนี่ยถ้า โบท็อกซ์เนี่ยก็คือต้องใช้เข็มในการฉีดใช่ไหมคะอย่างเช่นในผู้หญิงบางคนที่กำลังจะเป็นประจำเดือนหรือว่าเพิ่งหมดประจำเดือนไปไม่นานอย่างเงี้ยค่ะแนะนำคืออาจจะเว้นไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้ช้ำได้ง่ายขึ้น
ครับ อือฮึ ครับ
แต่จะไม่มีปัญหาว่าฤทธิ์โบท็อกซ์จะน้อยลงนะคะแค่อาจจะ
อืม ค่ะ
อืม
เกิดช้ำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สองคืออย่างเช่นหลังจากที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ควรจะดูแลยังไงเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าดูแลตัวเองไม่ดีอาจจะทำให้โบท็อกซ์สลายไปได้ง่ายค่ะ
อืม
ค่ะนะคะหลังจากที่ฉีดมา
ซึ่ง
อย่างเช่นอะไรบ้างเรื่องการกินต้องกินยังไงต้องมี
อ่า แอลกอฮอล์บุหรี่อะไรอย่างนี้
อ๋อ ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
พอฉีดเสร็จปุ๊บตอนเช้าตอนเย็นฮะอยากปาร์ตี้ได้ไหม
จริงๆแล้วถ้าปาร์ตี้นี่ไม่แนะนำเลยเพราะว่าการที่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ามีการสูบบุหรี่นะคะจะทำให้โมเลกุลของโบท็อกซ์นี้สลายไปได้
ครับ ครับ อืม
แทนที่จะ จับกับกล้ามเนื้อเราทำให้ริ้วรอยลดลงค่ะแต่ว่าจะกลายเป็นว่า
ครับ
มันจะสลายไปแล้วแทนที่โบท็อกซ์จะอยู่ประมาณสัก6เดือนอย่างเงี้ยแต่กลับจะอยู่แค่ประมาณสัก4-5เดือนค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ครับผม
อืม
ดูแลตัวเองด้วยทั้งก่อนที่จะฉีด
อืม
ใช
แล้วก็หลังที่จะฉีดนะคะ
่
นะครับ
แล้วจริงๆหลังฉีดเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยคืออย่างเช่นในบางคนค่ะที่ชอบ กิจกรรมแบบโยคะร้อนเข้าซาวน่าบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเอออันนี้ต้องงดเพราะว่าไม่งั้นโบท็อกซ์จะสลาย
อืม สลาย
อ๋อกินหมู
อืม
อ๋อ
กระทะได้ไหมคะ
กินหมูกระทะได้ค่ะไม่มีปัญหา
แต่อย่าเอาหน้าเข้าไปใกล้หมูกระทะนะครับ
ก็คุณหมอบอกว่า
เพราะไม่งั้นทุกสิ่งทุกอย่างในหมูกระทะคุณ
ห้ามซาวน่าไงฉันก็
<laughs>
เออ
ขนาดฉันทำจมูกซิลิโคนบางทีเวลานั่งกินหมูกระทะนานๆซิลิโคนร้อนนะจ๊ะ
อ๋
เหรอโอ
อุ้ย
อ
ฉันก็ก้ลัวจมูกกับนมละลายรวมกัน
ย น่ากลัวเนาะมันต้องระวังอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะ
ไม่ แล้วก็เวลา ไปทำซาวน่าเวลาไปสปา มันก็จะมีต้องเข้าตู้อบใช่
อ่าอ่า
ใช
ไหมเฮ้ยหน้าอกมันร้อนมากเลยนะคุณหมอ
่ อ๋อ
อ้าวอย่างนี้เพี
เออแต่
เหรอคะ
ยสเวลาอาบน้ำอุ่นน่ะ
แล้วพี่ไม่แต่ฉันก็ถามว่าพี่คะหนูทำหน้าอกมาเป็นไรบอกไม่เป็นไรค่ะแต่มันร้อนมันจะอุ่นๆ
อื
เหรอ
แต่อาบน้ำอุ่นไม่เป็นไรแต่หมายถึงเวลาซาวน่า
ม
แล้วลงแช่น้ำอุ่นได้ไหม
แช่น้ำอุ่นได้โอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้น
ร้อนร้อนแบบร้อนมากอะนะ เฮ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะ
มันไม่ขนาดนั้นแต่หมายถึงซาวน่ามันร้อนมากอะไรอย่างนี้ไง
อืมใช่ค่ะ
คือคนพนักงานเขาบอกไม่เป็นไรแต่เราก็กลัวเนาะมันร้อน
โอ้เอออันนี้ความรู้ใหม่เหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่าคุณหมอเหลืออีกอย่างที่ยังไม่ได้ทำเออต้องจัดหน่อยไหมคะ
โอเค
คงไม่ต้องนั่งส่องกระจก
<laughs> ในโอกาสหน้า <laughs> อันนี้ไม่ไหวค่ะ
<laughs> ควักยัดซิลิโคนเอง <laughs> ทำไมคะ
ครับผมกำลังนึกภาพตามที่คุณพูดอยู่ฮะ ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ชีวิตของเรามันลำบากขึ้นนะ
มันก็ไม่ลำบากหรอกแหมคือมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงบางทีมันก็รู้สึกไงมันก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
อ่ะให้คุณหมอออนฝากถึงคลินิกหน่อยค่ะ
ฝากถึงคลินิกนะครับเชิญครับ
ค่ะก็ คลินิก L Clinic นะคะอยู่ที่นวมินทร์ซิตี้อเวนิวค่ะแล้วก็จะมีการฉีดโบท็อกซ์แล้วตอนนี้คือโบท็อกซ์ที่เขานิยมกันมากคือทำ lifting หน้าคือทำให้หน้าเรียวจะเป็นหน้าเรียวแบบธรรมชาติไม่แหลมจนเกินไปค่ะ
ครับ
ไม่ได้ดูแบบว่าดูหลอกดูพลาสติก
อืม
ใช
อะไรอย่างนี้เนาะสมัยก่อนใครฉีดโบท็อกซ์มารู้เลยนะมันชัดเนาะ
่ค่ะ อาจริงค่ะ
ใช่ชัดเจนเลย
เวลายิ้มคางเคืองอะไรมา
ไปหมดเลยนะฮะใครแบบว่าอยากโทรไปสอบถามนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์คลินิกขึ้นตรงหน้าจอคุณผู้ชมแล้วนะครับโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ใช่ค่ะ
อยากทำนู่นนี่นั่นเอ๊ะต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
สอบถามก่อน
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมบอกว่าดูรายการสวยเป๊ะเวอร์นะเผื่อคุณหมอเขาจะมีส่วนลดให้เรานะค
นะครับ ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับ